น้ำฝนเพชรปวี อดีตนางงามโดนผัวไฮโซทำร้ายร่างกายรับชะตากรรมเหมือนเป็นเมียน้อย เมียหลวงในคราวเดียวกัน เปิดใจน้ำฝนเพชรปวีอดีตนางงามโดนผัวไฮโซทำร้ายร่างกาย ไม่รับรองบุตรเข้าตระกูลเจ้าสัวรับชะตากรรมเหมือนเป็นเมียน้อย เมียหลวงในคราวเดียวกัน น้ำฝนเพชรปวี หิรัญกุลชัชวาลเนไมส์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง อดีตนางงามวันนี้ออกมาเผยความคืบหน้าคดีฟ้องสามีไฮโซตระกูลเจ้าสัวเพื่อให้เซ็นรับรองบุตรให้ถูกต้องตามกฎหมายหลังจากอีกฝ่ายไม่ยอมรับหนำซ้ำออกอุบายให้ไปหาสามีเก่าโบยให้ลูกในท้องเป็นลูกสามีเก่ากระทั่งวันหนึ่งงอโป๊แตกกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ๆสามีที่เป็นไฮโซกลับเข้ามาในชีวิตอยู่กินกันฉันสามีภรรยาสุดท้ายสามีคนนี้ไม่รับรองบุตรและทำร้ายร่างกายน้ำฝนเปิดใจหมดเปลือกผ่านรายการท็อปทอล์กเรื่องนี้ต้องเคลียร์มาพร้อมทนายกุ้งอำนวยพร มณีวันดำเนินรายการโดยหมิวอุบลรัตน์เท้าน้อย เรื่องจริงยิ่งกว่าละครเล่าที่มาที่ไปรู้จักสามีที่เป็นไฮโซได้ยังไงน้ำฝนเรารู้จักกันเจอกันด้วยบังเอิญเหมือนพรหมลิขิตเจอกันบนเครื่องเราเดินทางไปลำปางบ้านเกิดเขาก็ทำธุรกิจอยู่ที่นั่นเราได้เจอกันด้วยความบังเอิญและคบกันไม่ได้แต่งงานที่บ้านไม่รับรู้เลย วันหนึ่งตั้งท้องเราบอกสามียังไงและสามีตอบกลับมายังไงน้ำฝนเราก็ดีใจนะคะเราจะเป็นคุณแม่ดีใจมากเราก็โทรไปบอกเขาว่าเราตั้งท้องนะแล้วสิ่งที่ฝนได้รับตอบกลับครั้งแรกคือทำไมเราก็อ้าวไม่ดีใจเหรอทุกอย่างดำเนินด้วยความรักไม่มีเรื่องบาดหมางใจกันตลอดเราคบกันก็มีความสัมพันธ์ที่ดีไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนจนเราตั้งท้องก็บอกเขาไปเลยจะให้เขารู้ว่าจะมีลูกแล้วนะแต่เขาไม่ดีใจกับเราช่วงคบกันพ่อแม่สามีทราบไหมน้ำฝนน่าจะไม่ทราบค่ะตอนคบกันก็เปิดเผยนะคะเขาก็พาเราไปรู้จักเพื่อนของเขาพยายามพาไปที่บ้านตอนพ่อแม่เขาอยู่อาม่าอยู่พยายามให้เรารู้จักกับครอบครัวเขาแต่มีเหตุบังเอิญหรือสถานการณ์ที่ไม่สามารถเข้าได้บางทีพ่อแม่เขาก็ไม่อยู่อะไรทำให้เขาไม่พร้อมรับเด็กเป็นลูกน้ำฝนฝนก็ไม่แน่ใจเราไม่ทราบเบื้องหลังครอบครัวเขาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขามาพูดครั้งหนึ่งตอนอยู่ต่อหน้าคุณหมอเขาอยากทราบว่าท้องจริงหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้พูดว่าจะไม่รับเขาแค่เฉยๆไปก่อนเขาพาไปโรงพยาบาลเซนหลุยไปคุยกับคุณหมอว่าท้องตั้งแต่เมื่อไหร่คุณหมอก็นับวันปกติแต่มาช่วงที่จบประโยคสุดท้ายของคุณหมอเขาบอกว่ายุติการตั้งครรภ์ได้ไหมพูดต่อหน้าเลยเรารู้สึกแย่มากร้องไห้ว่าทำไมคุณถึงมีจิตใจเช่นนี้ปกติที่คบกันมาคุณจิตใจดีมากคุณอยากรับเลี้ยงดูแลชีวิตเราหลังเราผิดพลาดกับสามคนเก่ามาแล้วโรงพยาบาลก็ไม่มีทางทำให้เขาก็ถามว่าทำไมอยากเป็นเช่นนั้นเขาบอกเหตุผลว่าทางฝนได้ทานยาคุมฉุกเฉินไปแล้วอาจมีอันตรายหรือมีผลต่อเด็กหมอบอกว่าไม่มีผลนะครับตั้งครรภ์ได้ตามปกติไม่ทำให้เด็กเสียหายหรือผิดพลาดหลังโรงพยาบาลไม่ทำแท้งให้สามีทำยังไงต่อน้ำฝนเขาขออีเมลคุณหมออยากทำให้ได้ค่ะเรากลับมาเขาก็คะยั้นคะยอบอกว่าเอาออกได้ไหมเรื่องนี้เขาไม่ทันตั้งตัวเราก็เอาแต่ตอนนั้นคุณตั้งใจทำนะเหตุผลอะไรที่เขาไม่พร้อมมีลูกกับเรา น้ำฝน เราไม่แน่ใจค่ะว่าเบื้องหลังคืออะไรเราก็ถามว่าทำไมเขาบอกเอาออกเถอะเขาพูดหลายรอบมากจนเราบอกว่าไปเหอะหยุดการติดต่อไปเลยคุณไม่รับไม่เป็นไรฉันจะเลี้ยงลูกของฉันเอง คุณฝนไม่ได้ทำแท้ง step ถัดมาเขาออกอุบายให้คุณฝนไปหาแฟนเก่า น้ำฝน ใช่ค่ะยังไงเขาก็ไม่รับเลี้ยงแล้วเขาบอกเราผิดเงื่อนไขถ้าเราเอาลูกออกเขาก็จะดูแลต่อซึ่งเราก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นจิตใจเขาก็แย่มากแล้ว ที่ทำกับลูกแบบนี้เราก็กลัวเรื่องบาปปกรมด้วยการที่จะเอาเด็กออกมันเป็นบาปเป็นกรรมถ้าคุณไม่เลี้ยงไม่เป็นไรฉันจะใช้ชีวิตของฉันเองเขาก็ออกอุบายว่าไปใช้ชีวิตกับสามีเก่าไหมให้ทำยังไงก็ได้ ให้เขารับว่าลูกในท้องเป็นลูกของยูแลกกับผลประโยชน์อะไรไหม น้ำฝน ไม่มีเลยค่ะเขาเหมือนตัดพวกเราไปเลยเหมือนลอยตัวไปเลย ไม่โวยวายหรืออาละวาดเหรอ น้ำฝน เราก็ร้องให้ฟูมฟามทำอะไรไม่ได้เขาเหมือนหนีเราไปเลย ไม่ให้เราติดต่อได้เราไม่รู้จะตามหายังไงสุดท้ายเรามาคิดว่าเราต้องดำเนินชีวิตต่อไปทำยังไงก็ได้ให้เก็บลูกเราไว้ไม่ให้ใครมาทำร้ายเราก็เลยกลับไปหาแฟนเก่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกเรารอด สามีเก่าเชื่อเหรอ น้ำฝน เขาไม่เชื่อแน่นอนค่ะเขายังถามเลยว่าท้องตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะเราไม่ได้มีอะไรกันเราเลิกกันไปแล้วเขาก็พาลูกคนเล็กฝนไปตรวจ ดี เอ็น เอ ประมาณสามปีค่ะ เขาไม่เชื่อแล้วทำไมเขาถึงรับ น้ำฝน เขามีจิตใจที่ดีเขาสงสารเราเราเคยเป็นภรรยาเก่าและตั้งท้องอยู่เราบอกให้สงสารเธอฝนอยากกลับมาดูแลลูกชายคนโตด้วยมาอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่แยกกันอยู่คนละห้อง วันที่อุ้มท้องกลับไปเราบอกเขายังไง น้ำฝน ขอโทษเรื่องทั้งหมดที่เราเคยทะเลาะกันมีปากเสียงกันจนทำให้เลิกรากันนะวันนี้ฝนอยากให้พี่ให้อภัย ให้เราสองคนกลับมาอยู่ที่บ้านได้ไหม เขาถามอีกคนคือใครเราบอกว่าลูกในท้องของฝนกับพี่นั่นแหละ ได้กลับไปมีสัมพันธ์กับแฟนเก่าบ้างไหม น้ำฝน ไม่มีเลยค่ะ เขาก็รับคุณฝนกลับมาและรับเด็กคนนี้ด้วยรับรองบุตรเรียบร้อยแล้วมาโป๊แตกได้ยังไงว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูก น้ำฝน ตั้งแต่เกิดมาหน้าน้องก็ไม่เหมือนลูกชายคนโตแล้ว ค่ะเขาโครงไม่เหมือนคุณพ่อเราก็บอกว่าเป็นฝั่งฝนมั้งฝั่งแม่เพราะลูกชายคนโตเหมือนเขามากเราก็แก้ตัวไปเรื่อยๆ จุดที่เขาบอกว่าไม่ใช่ลูกเขาแน่ๆ น้ำฝน ยิ่งโตมาก็ยิ่งไม่เหมือนแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็เขาสงสัยว่าเราไม่ได้มีอะไรกันแล้ว จะท้องได้ยังไงแต่โอเคเขาสงสารเราเราดูแลลูกคนโตไปด้วยก็เหมือนไม่ได้ยุ่งกันปล่อยๆไปจนวันหนึ่งเขาเริ่มมาสงสัยเป็นจังหวะหนึ่งเขาค่อยๆสืบเรื่องมาเรื่อยๆเรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ เขาก็เลยจับลูกชายคนเล็กไปไตรวาจาเองแล้วโป๊แตกว่าไม่ใช่ลูกตอนนั้นฝนไม่รู้เรื่อง เขาก็ยังมีจิตใจเมตตารักลูกคนเล็กอยู่นะคะก่อนหน้านั้นเขาเลี้ยงดูเหมือนลูกแต่พอเขารู้ก็เริ่มให้ไปอยู่กับพี่เลี้ยงไม่ให้ความสำคัญตอนตรวจ ดี เอ็น เอ ไปแล้ว เขาก็ยังเลี้ยงลูกอยู่แต่เว้นระยะห่างไปเรื่อยๆวันไหนที่เขาตัดสินใจบอกเรา น้ำฝน ลูกร้องให้ว่าไม่ได้ไปไหนกับป๊าป๊าเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมให้หนูอยู่คนเดียวลูกให้พี่เลี้ยงโทรหาซึ่งเขาก็บอกว่าให้ฝนรับลูกไปซะเพราะเขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ มาแล้ว เขาบอกว่าจะแจ้งขอยกเลิกรับรองบุตรลูกคนเล็กตอนนั้นตกใจไหมเขารู้ความจริงน้ำฝนตกใจค่ะเขาก็แจ้งความดำเนินคดีขอยกเลิกการรับรองบุตรเราไม่อธิบายเหรอน้ำฝนทำทุกอย่างแล้วค่ะจากนั้นก็แยกกันอยู่ออกจากบ้านเขามาเลี้ยงลูกคนเล็กเองสามีไฮโซก็กลับมาน้ำฝนตอนนั้นไม่กลับมาค่ะประมาณ ห้าถึงหก ปีที่ไม่ได้ติดต่อกันมีช่วงหนึ่งปีหกห้าเขาติดต่อมาเขาเห็นว่าฝนมีชีวิตที่ดีขึ้นมีตำแหน่งหน้าที่ในสังคมลูกชายเขาก็เรียนหนังสือเก่งได้รับรางวัลเหรียญทองได้เป็นนักกีฬาโรงเรียนเขาก็ติดต่อกลับมาเขาร้องให้ด้วยนะคะมูฟอนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ๆแฟนไฮโซกลับมาร้องให้ขอโอกาสกลับมาดูแลลูกฝนก็ให้อภัยเขาน้ำฝนไม่ได้ให้อภัยค่ะตอนแรกก็คิดว่าจะกลับมาทำไมตอนแรกไม่ได้อยากได้ลูกคนนี้ตอนนั้นไม่คิดเหรอก็ด่าเขาว่าใจไม้ไส้ระกำหมายังรักลูกแต่นี้เป็นลูกทั้งคนทำไมยังให้เอาออกตอนนี้จะกลับมาทำไมเขาบอกฝนยังไงน้ำฝนเขาขอเจอลูกหน่อยได้ไหมวันนั้นเขาคิดผิดไปแล้ววันนี้เขาเห็นลูกน่ารักมากอยากได้ลูกไปเลี้ยงไปดูแลตอนนั้นเขาจะเอาแค่ลูกค่ะฝนก็บอกว่าไม่ได้เพราะคุณก็มีครอบครัวใหม่ไปแล้วเขาบอกงั้นย้ายไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยที่เชียงใหม่เขาอยู่ลำปางน่าจะไปมาหาสู่กันง่ายกว่าคุณฝนก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่เชียงใหม่น้ำฝนใช่ค่ะเขาก็ดูแลเช่าคอนโดให้อยู่จ่ายค่าเลี้ยงดูค่าเรียนตอนนั้นกลับมาเป็นแฟนกับเขาไหมน้ำฝนระยะหนึ่งค่ะแต่เขามีครอบครัวแล้วน้ำฝนค่ะตอนแรกภรรยาเขาไม่รู้แต่หลังๆรู้เขาขอให้ยอมรับฝนและลูกอีกฝั่งหน้าจะไม่ยอมรับค่ะแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาพาลูกไปสถานที่ต่างๆและแนะนำให้เพื่อนๆเขารู้ว่าเป็นลูกชายคนแรกของเขาที่เขาปิดบังมานานคุณฝนเป็นโลกใบที่สองน้ำฝนฝนเปรียบเสมือนเมียน้อยและเมียหลวงในคราวเดียวกันนั่นแหละค่ะเหมือนฝนเป็น case study ให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีสถานะทั้งเมียน้อยและเมียหลวงไม่จำเป็นต้องยอมกลับไปคบกันก็ได้นี้น้ำฝนเราไม่อยากให้ลูกไปอยู่กับแม่เลี้ยงเราเลยต้องไปประกบดูแลลูกด้วยตัวเองไม่ให้เขาเอาลูกไปโดยพลการก็เลยกลับมา spark กันอีกครั้งแล้วจุดแตกหักที่ทำให้กลายเป็นคดีความคืออะไรน้ำฝนเราพยายามให้เขาจดทะเบียนรับรองบุตรตามกฎหมายที่มีปัญหาเพราะเขาบ่ายเบี่ยงไม่จดสักทีเราไม่ต้องการให้เขายืดเวลาแบบนี้แล้วเราเลยขอร้องเขาว่าเมื่อไหร่จะไปตรวจ ดี เอ็น เอ รับรองบุตรทำแบบนี้ให้หน่อยได้ไหมถ้าหากคุณรักลูกจริงทำไมต้องตรวจ ดี เอ็น เอ อีกรอบน้ำฝนตอนฝนเป็นโจทก์ฟ้องเขามีข้อผิดพลาดตรงไหนไม่ทราบฝนเซ็นให้เขาเซ็นแค่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรแต่ไม่ได้ให้เซ็นเรื่องเซ็นรับรองบุตรก่อนหน้าฝนกลับมาคบหรือกลับมาแล้ว น้ำฝน ก่อนค่ะเราอยากให้เขาเซ็นรับรองบุตรแต่เราไม่สามารถฟ้องเขาได้เราเลยให้ลูกเขียนคำร้องเป็นโจทก์ขอร้องต่อศาลให้พ่อตัวจริงมารับรอง พอคุณฝนเลิกกับสามีเก่าที่เป็นแฟนก็ตัดสินใจฟ้องให้คนเป็นพ่อจริงๆมารับรองบุตรแต่ตอนนั้นคุณฝนแพ้เพราะว่า น้ำฝน ฝนเซ็นแทนลูกเรื่องรับค่าเลี้ยงดูมาเราเซ็นเพราะเราไว้ใจทนายคนหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวจะสู้ในศาลในชั้นต่อไปเรื่องการตรวจ ดี เอ็น เอ พอเซ็นแล้วเราแพ้เลยคุณฝนเลยเปลี่ยนจากทนายคนนั้นมาเป็นทนายกุ้ง น้ำฝน ใช่ค่ะก็เป็นบทเรียนสำคัญ ถูกทำร้ายร่างกายด้วยเรื่องเป็นยังไง น้ำฝน พอเราคะยั้นคะยอเขาก็เริ่มไม่พอใจบ่ายเบี่ยงเริ่มเหมือนโต้แย้งมาวันหนึ่งเราถามว่าเมื่อไหร่จะทำเขาให้เราไปหาสถาบันตรวจ ดี เอ็น เอ เราก็หาให้แล้วตอนแรกเขาบอกให้ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนแล้วค่อยไปทำที่ศาลเราพร้อมตรวจมาก็เพราะลูกเขาแน่นอนเขาบ่ายเบี่ยงจนเกิดการขึ้นเสียงและทะเลาะกันเราแคบอกว่าไหนลองเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรสิจะทำให้วันไหนแค่นั้นเองถ้าเขาเกิดการโมโหหาเรื่องจะขอดูโทรศัพท์ว่ามีใครไลน์มาเขาก็เริ่มโมโหว่าเราไม่ให้โทรศัพท์เขาเขาก็มาตีมาผลักให้ล้มหน้าห้องตอนนั้นลูกอยู่เขาก็ทำแบบนี้หลายครั้งแล้วในห้องไม่มีกล้องเราก็เลยวิ่งมาข้างล่างหักล้อมวงจรปิดตรงสวนเขาก็ตีตีผลักให้ล้มใช้โทรศัพท์ตบเราจนมีเลือดมีแผลตอนนั้นเราก็เริ่มขอความช่วยเหลือจากรปภ.เขาคิดว่าคุณฝนมีผู้ชายคนอื่นหรือเปล่าถึงขอดูโทรศัพท์น้ำฝนเขาใจร้อนขี้หึงขี้หวงตอนนั้นเราอยากได้คำมั่นสัญญาจากเขาไม่ว่าจะลายลักษณ์อักษรหรือเสียงก็ถามว่าเขากลัวอะไร นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันน้ำฝนใช่ค่ะฝนไม่ทนแล้วแล้วเขาบอกจะทำให้ลูกเห็นเขาไม่แคร์ลูกเลย ที่ผ่านมาใครเป็นคนจ่ายค่าเทอม น้ำฝนเทอมแรกเขาจ่ายแต่หลังจากทะเลาะกันเขาเริ่มไม่จ่ายแล้วคอนโดที่ฝนอยู่เขาก็เริ่มไม่จ่ายด้วยตอนนั้นเราไม่มีหน้าที่ไม่มีการงานอะไรที่นั่นหวังให้เขามาดูแลอย่างเดียวเขาก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะดูแลอย่างดี สุดท้ายโทรหาตำรวจยังไงน้ำฝนวิ่งเอาโทรศัพท์ที่อยู่ข้างๆรปภ.โทรหาหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเลย ทางพฤตินัยเขาก็ดูแลลูกคนนี้เป็นอย่างดีทำไมอยากให้เขาเซ็นรับรองบุตรน้ำฝนอยากให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะไม่ว่าลูกจะไปเรียนหรือเรียนต่อมันต้องทำเอกสารทั้งหมดตอนนี้ในสูติบัตรไม่มีชื่อพ่อน้ำฝนยังเป็นชื่อแฟนเก่าคนเดิมแต่เขาอยากเอาออกเหมือนกันแต่เขายังเอาออกไม่ได้เพราะพ่อที่แท้จริงไม่รับรองบุตรก็ต้องคาไว้แบบนี้มันคือปัญหาทนายกุ้งที่คุณฝนพูดถึงบุตรคนนี้กับผู้ชายไฮโซคนนี้เขามีบุตรด้วยกันมาก่อนที่ผู้ชายจะไปแต่งงานเขาเลิกรากันไปก่อนผู้ชายไปแต่งงานกับภรรยาคนใหม่เขากลับมาอีกรอบเพื่อดูแลบุตรคุณฝนต้องการให้เขาจดทะเบียนรับรองบุตรจึงทะเลาะวิวาทกันนั่นแหละจนกระทั่งคุณฝนร้องว่าขอให้ผู้ชายคนนี้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายมีการตกลงกันทำในสัญญายอมว่าคุณฝนไม่ติดใจเรื่องเซ็นรับรองบุตรแต่ให้จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรได้อันนี้เป็นการรับรองโดยพฤตินัยแต่ไม่สมบูรณ์แบบในทางกฎหมาย ฉะนั้นสิทธิ์และหน้าที่ของพ่อและลูกมันเสียสิทธิ์หลายอย่างยกตัวอย่างถ้าจดรับรองบุตรสิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายอย่างมรดกซึ่งตอนนี้ลูกคุณฝนมีสิทธิ์ได้รับไหมมีสิทธิ์ได้รับเพราะเขารับรองบุตรโดยพฤตินัยไปแล้วด้วยการจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรให้นามสกุลให้การส่งเสียเลี้ยงดูให้การศึกษา เด็กใช้นามสกุลใครน้ำฝนใช้นามสกุลฝนค่ะตอนแรกที่เกิดใช้นามสกุลแฟนเก่าต้องไปตรวจหรือเซ็นรับรองบุตรก่อนเขาถึงให้ใช้นามสกุลพ่อเขา ลูกคิดถึงพ่อไหมน้ำฝนเขาก็ถามถึงเขาว่าปะปีหายไปอีกแล้วเหรอแต่เขาก็รู้เรื่องทั้งหมดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นหลังย้ายมาจากเชียงใหม่เขาก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ส่วนมากทะเลาะกันเรื่องให้เซ็นรับรองบุตรนี่แหละค่ะเขารู้ไหมว่าพ่อมีครอบครัวแล้ว น้ำฝนรู้ค่ะเราก็แค่ความรู้สึกลูกเราถามอะไรมากไม่ได้เราแค่ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาดอะไรเขามีเราก็เหมือนมีทั้งพ่อทั้งแม่ยิ่งกว่ามีพ่อซะอีกเขาบอกว่าตอนมีพ่อเขาก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเขาเป็นเด็กที่รับรู้มาตั้งแต่แรกค่ะเขาอยากอยู่กับเราเพื่อให้เลี้ยงเขาจะได้ไม่เครียดไม่ร้องไห้อีกเขาก็กลับมาอยู่จุดที่มีคำถามอีกรอบน้ำฝนล่าสุดเขาเจอพ่อที่ศาลเดินสวนกันพ่อทำเป็นมองไม่เห็นเขาก็มองมาที่เราเราก็รีบเอาเขามาซุกไว้ที่หน้าอกอย่าไปมองเขาบอกไม่เห็นเป็นไรเลยเราจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วเขาไม่ทักทายลูกเลยค่ะเดินสวนกันสองรอบลูกไหว้สวัสดีฝนก็ไม่ทักแค่มองดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรกับลูกเขาก็ทำลูกเป็นเหมือนอากาศลูกก็เสียใจน้ำตาคลอเราก็บอกว่าไม่เป็นไรนะทนายกุ้งเขาจ่ายค่าเลี้ยงดูค่าศึกษาก็เหมือนเป็นการรับรองบุตรอยู่แล้วเขาก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกเพียงแต่ว่าถึงเวลาไปยื่นขอรับมรดกมีคนคัดค้านแน่นอนเพราะมันยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายสมมติวันหนึ่งเขาเกิดเป็นดาราเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงขึ้นมาอยากใช้สิทธิ์ดูแลทำไม่ได้นะเพราะไม่ใช่บิดาโดยชอบด้วยกฎหมายปกติแล้วลูกฟ้องพ่อแม่เป็นคดีอุทลุมไม่ได้แต่เคสนี้ถ้าเขาไม่รับรองบุตรไม่คุ้มครองเด็กคนนี้สามารถฟ้องผู้ชายคนนี้คดีอุทลุมได้เขาถือเป็นบิดาไม่ชอบด้วยกฎหมายมีหลายอย่างที่เขาเสียสิทธิ์ไป โอกาสชนะทนายกุ้งตอนนี้เขาเป็นบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายการกำหนดถิ่นที่อยู่อยากให้ไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้ทำไม่ได้นะถ้าเขายินยอมได้แต่ถ้าไม่ยินยอมจะบังคับเขาไม่ได้เลือกสถานที่การศึกษาก็ไม่ได้อบรมสั่งสอนบุตรตามสมควรก็ไม่ได้นะคุณไม่มีสิทธิ์ออกแบบชีวิตลูกคนนี้ถ้าคุณฝนเอาลูกไปเลยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ตามเอาคืน เขาอาจไม่แคร์ก็ได้หรือเปล่า ทนายกุ้งอนาคตมันก็ไม่น่าเกิดเด็กคนนี้กลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยอยากเป็นพ่ออยากโชว์ว่าลูกเป็นคนเก่งเป็นคนดีคุณก็ได้แต่นั่งมองนะคุณจะเสียสิทธิ์ไปเลยตามกฎหมายสิทธิ์ของพ่อก็มีถ้าไม่จดรับรองบุตรเขาก็เสียสิทธิ์มากมายด้วยซ้ำถ้าเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายจะภูมิใจกว่าไหมนี่ลูกของฉันดีกว่ามาจ่ายแค่ค่าเลี้ยงดูเฉยๆอาจเป็นเพราะเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า ทนายกุ้ง มันก็ไม่ได้เกี่ยวการรับรองบุตรหลายคนก็ไข่ไว้เยอะนะเขาสามารถจดรับรองบุตรได้เพราะกฎหมายไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มีลูกแต่คุณจดทะเบียนซ้อนไม่ได้แต่จดรับรองบุตรคนไหนก็ได้ที่เกิดจากคุณทำได้ภาระค่าใช้จ่ายจะตามมาด้วยหรือเปล่าหากเซ็นรับรองบุตรทนายกุ้งเขาอาจกลัวตรงนี้หรือเปล่ามันก็ไม่พ้นอยู่แล้วและเขาต้องเลี้ยงดูจนกว่าเด็กคนนี้จะบรรลุนิติภาวะหากเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้เขาต้องดูแลตลอดชีวิตอาจกลัวตรงนี้หรือเปล่าแต่เด็กคอนอนี้หากไม่มีพ่อเขาจะเติบโตไปยังไงอยู่ในสังคมยังไงมันเป็นปมด้อยสำหรับเด็กนะเกิดวันหนึ่งเด็กคนนี้เป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาคุณพูดได้แต่จะภูมิใจตรงไหนถ้าคุณไม่ใช่บิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย ทำไมอยากให้เขาเซ็นรับรองบุตรหรือเพราะเขาเป็นไฮโซเราอยากได้มรดกหรือเปล่า ทนายกุ้งเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรที่เขาทำไว้เงื่อนไขระยะเวลาแค่สั้นๆถ้าอนาคตต่อไปค่าเลี้ยงดูที่เคยตกลงกันไว้เขาไม่ได้รับรองบุตรเขาก็ไม่ต้องจ่ายอีกต่อไปน้องก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องจากเขาไม่สามารถเรียกร้องให้เขาจ่ายเพิ่มได้ไม่ได้แปลว่าอยากให้เขามารับรองบุตรเพราะได้มรดกทนายกุ้งไม่เกี่ยวกับตรงนั้นอนาคตไม่มีใครรู้ลูกอาจรวยกว่าพ่อฝนอยากให้เด็กมีพ่อถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้มีแค่ชื่อในทะเบียนเพราะคนเก่าก็อยากเอาชื่อเขาออกต้องมีชื่อพ่อที่แท้จริงก่อนตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ทั้งที่ศาลสั่งไปแล้วให้เพิกถอนการรับรองบุตรไปแล้วเพียงแต่เด็กต้องมีชื่อบิดาในสูติบัตรไง ถ้าแฟนไฮโซไม่จดทะเบียนรับรองบุตรชื่อสามีเก่าก็จะคาไปแบบนี้เหรอทนายกุ้งตอนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ต้องรอให้ศาลสั่งคดีอยู่ระหว่างศาลก็หวังพึ่งศาลถ้าศาลสั่งให้จดเขาก็ทำอะไรไม่ได้เราใช้คำสั่งศาลไปที่อำเภอจดได้เลยอีรุงตุงนังค่ะพอมีทางออกสู้ได้ทนายกุ้งกฎหมายถ้าศาลสั่งให้จดเขาก็ต้องจดปฏิเสธไม่ได้อยากฝากอะไรเขาน้ำฝนอย่าเรียกว่าไฮโซเลยค่ะจิตใจเขาต่ำตอมอกว่าหมาข้างถนนอีกเรื่องนี้ลูกขอร้องให้คุณมารับในสิ่งที่ควรเป็นทุกวันนี้ฝนไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองไม่ได้ต้องการเงินอยากให้คุณมารับผิดชอบลูกสงสารลูกเถอะค่ะถามว่าต้องการเงินเขาหรือเปล่าไม่ค่ะต้องการความยุติธรรมให้ลูกสู้เพื่อลูกเท่านั้นค่ะถ้าคุณเป็นคนมีจิตใจเป็นมนุษย์จริงๆรับลูกเถอะค่ะอย่าทำร้ายลูกเลยลูกเป็นลูกของคุณมีจิตใจเหมือนกันเสียงเครือ